ขณะเดียวกันต้องบอกว่าในโลกของการเงินไม่มีอะไรหยุดนิ่ง
ค่ะ
และที่สำคัญยังคงพัฒนาเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
รูปแบบการใช้เงินสดแบบนี้ไร้เงินสด เราเห็นกันมานานแล้วนะคะขณะเดียวกันในเรื่องของเงินสกุลดิจิทัลต่างๆ
อืม ค่ะ
หรือว่าแม้แต่รูปแบบการลงทุน เราก็เห็นมานานกันแล้วเช่นเดียวกัน
ค่ะ
หลากหลายประเทศเขาจะมีการใช้จ่ายเงินโดยใช้เงินดิจิทัลกันแล้วด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งล่าสุดอย่างทางด้านของญี่ปุ่นก็บอกว่าเตรียมที่จะพัฒนาเงินตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เขาเห็นสัญญาณแล้วนะคะว่าหลากหลายประเทศเริ่มมีการใช้เงินดิจิทัลในการแลกเปลี่ยนซื้อของหรือว่าแม้แต่การลงทุนกันแล้วด้วยค่ะ ทางด้านของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ มีการเปิดเผยด้วยนะคะ จะเริ่มศึกษาความเป็นไปได้เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลในเดือนเมษายนนี้ โดยจะเร่งเตรียมการสำหรับการออกเงินเสมือนของญี่ปุ่นเอง หลังจากที่จีนและประเทศอื่นๆนะคะเขาได้ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวแล้ว หลังจากที่จีนแล้วก็บางประเทศได้มีการดำเนินการในเรื่องดังกล่าวอย่างรวดเร็วกันแล้วค่ะ โดยธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะเขาระบุว่ายังไม่มีแผนการในขณะนี้ที่จะออกสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางเอง แต่ว่าก็เตรียมนะคะที่จะเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามที่จะจัดหาเงินดิจิทัลได้อย่างรวดเร็ว เมื่อจำเป็นต้องใช้พร้อมเตรียมทดสอบความเป็นไปได้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับทั้งเทคนิคแล้วก็หน้าที่หลักๆ รวมไปถึงคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับเงินดิจิทัลค่ะ ซึ่งคาดว่าจะถูกใช้เพื่อการชำระแบบไร้เงินสดผ่านทางสมาร์ทโฟนหรือว่าบัตรอิเล็กทรอนิกส์กันก่อน โดยก่อนหน้านี้ธนาคารกลางญี่ปุ่นเขาได้มีการจัดตั้งแผนกใหม่ขึ้นในองค์กร เพื่อทำการวิจัยความเป็นไปได้การใช้สกุลเงินดิจิทัลที่อยู่ภายใต้แผนระบบการชำระบัญชีและหนี้สิน มีเจ้าหน้าที่ประมาณ 10 รายค่ะ เพื่อรับผิดชอบในการวิจัยสกุลเงินดิจิทัลร่วมกับธนาคารรายใหญ่ต่างๆ เช่นธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE นะคะ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้อนุมัติแนวทางนโยบายเศรษฐกิจประจำปี โดยให้ธนาคารกลางญี่ปุ่นทำการศึกษาสกุลเงินดิจิทัลร่วมกับประเทศอื่นๆด้วย โดยเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกว่าธนาคารกลางของบาฮามัสในทะเลแคริบเบียน และของกัมพูชาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้มีการเริ่มออกสกุลเงิน Central Bank Digital Currency หรือว่า CBDC กันแล้ว ขณะที่ธนาคารกลางจีนก็ได้เริ่มโครงการนำร่องในบางเมืองใหญ่ๆแล้วเช่นเดียวกันค่ะ